กับบ่าวนองอีกแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะพา ไปคัดกบหน่อยนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปคัดให้เบิ่งเลยเนาะ ไปถึงไป เนาะครับนอกจาก พามาคัดกบครับผม นี่เป็นรุ่นนี้ครับนี่เขาเอาออกเลยครับ เพราะว่าปกติ ถ้ากลางคืนเขาจะคัดได้ง่ายกว่าเนาะอันนี้ก็ มีเวลายามกลางเว้นเนาะ ผมมาคัดให้เลยครับ มาจะแนมเห็นกลัว จากกลางคืนเขาจะ ส่องไฟมันจะเห็นเบิดเลยเนาะเห็นดีกว่ากันครับ เป็นสิโบอันนี้น้ำมือ ไปคัดออก คัดออกจากกันครับ เป็นไงฮะ ถ้าบ่คัดบ่ได้เลยครับรุ่นนี้ กินกันครับ กินกันไว้แฮะ เดี๋ยวเอาผักออกให้เพิ่นนำเนาะเพราะว่าผมเอา ผักมาใส่ไว้ ย่านเพิ่นกินกันพอได้มีหม่องลี้นำเนาะครับเนาะ ถ้าเราบ่เอาผักใส่เพิ่นก็บ่ได้ลี้บ่มีหม่องลี้ เห็นกันก็กินกันเลยเด้อครับ เพราะว่าม่วน สายพันธุ์กินกันอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นรุ่น นี่นะครับได้สิเปรียบเทียบให้เบิ่ง มันสิอยู่นำกันเนาะครับเนาะ นี่จุดนี้รุ่นน้อยๆจังซี่ครับรุ่นน้อยนี่รุ่นใหญ่เฮาเอารุ่นนี้ออก เพราะว่ารุ่นน้อยเฮาสิเอาไว้คือเก่าเนาะครับ บ่ซั่นเพิ่นกินกันครับ นี่ครับแนมบ่เห็น ตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมา มันอยากไวแน่ครับเพราะว่ากลางเว้นเนาะ สิบ่ทันเพิ่นปานใดแหล้ว เราก็ ลงมาเลยครับลงมาจับเอานั่งเถอะ เพราะว่ากบ หลายครับ เอามาใหม่รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นน้อยเนาะ ผมเลี้ยงใหม่อีกครับอยู่นี่ก็เฮ็ดหาคอกหกคอกแล้วครับ บ่หกบ่เนาะเพราะว่า มันบ่ไอเวลาเพิ่นมาซื้อเอามันก็บ่ เวลาเบิดมากก็บ่ทันเพิ่น เพราะลูกค้าเฮาเพิ่นก็จะได้หลาย เพราะว่าบ่มีกบขายเพิ่นนะครับ เพิ่นเลี้ยง เอามาใส่กัน ใหม่ให้มีหลายๆกว่าเก่าเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิจับขายแล้วก็สิ ไปขายต่อเลยนะครับ นี่ เพิ่นก็สิกินหมูครับ อ้วนแฮง ท้องใหญ่นะครับ นี่ครับกินได้กี่ที่ดู นั่น ว่าออกกินหมู ยังไงก็หมู มันก็มาคัดเอาจังซี่แหละครับค่อยหาเอา นี่ครับเห็นบ่ ถ้าบ่เอาออกก็อ้วนแห้ง กินหมูเขาดังแอบแอบอยู่ผมก็บ่ได้มาเบิ่งติ บ่แม่นว่างูกินมันเด้ครับมันกินกันนี่เห็นบ่อ้วนแห้ง จับมาตัวใดก็ได้ถ้าเขาคัดรุ่นใหญ่เนาะ ก็มีหลายบ่ออยู่ครับบ่อข้างๆมันก็บ่ทันคัดเลย เดี๋ยวบ่อนั้นผมสิคัด กลางคืนเนาะ ส่วนผมคัดกลางเว้นแล้วบ่อนั้นผมสิคัดกลางคืนพามาเบิ่งตอนคืนอีกเทื่อนึง ว่ามันสิกลางคืนกับกลางเว้นมันสิต่างกันนะครับ คืนนี้เฮาสิไปแยงไฟใส่นี่ เห็นเบิดคู่โตเนาะ แอบอยู่ไสเนาะ กินกันอีกที่ครับ ถือบ่ได้เด้ก็ยังว่าถ้าปีนตาหญ้าจังซี่บัดเพิ่นมาเห็นกันนะครับเพิ่นมอง มีหญ้าม่วนนี่เพิ่นก็ซนลี้กันลี้ได้ นี่นะครับแอบอยู่แถวนี้ก็กินกันอีกไปที่ กินได้แห้งครับแล้วก็เผลอแหน่ก็บ่ได้ ไม่ต้องขาดออกประจำ มันเป็นรุ่นไผรุ่นมันนะครับเนาะ มันก็กินหมูอยู่นี่นะครับ จับตัวใดก็มีแต่ตัวอ้วนครับพี่น้องเบิ่งที่ละ กินกันครับ บ่ให้มัน พี่น้องว่าที่ว่ากบเอามาซื้อเพิ่นมาได้หลายมันไปใส่เบิด บ่แม่นนะครับมันกินกันถ้าเราบ่คัดออก เราต้องแยกออกนำ ผู้มีเวลาหลายๆนี่แยกเลยครับ เราแยกได้ คู่มือก็แฮ่งจะดีครับเราก็ต้องมาตักเอาทีละเล็กทีละน้อย อันนี้ผมอาศัย พวกหญ้าพวกใบไม้นี่ครับซอยไว้ เวลานั้นเราก็แยกเบิดแล้วเราก็จังเอาพวก ใบไม้ที่เพิ่นอาศัยอยู่เราก็จังเอาออก มันจังสิได้แนมเห็นเบิดนะครับ มันตำกันเบิดแล้วมันก็บ่กินกัน ถ้ารุ่นซ้ำนี่ก็กินนั่นแหล้วครับ เห็นรุ่นน้อยลอยมาบ่ได้ก็โอ้ย จะเป็นตะหวานเนี่ยมันก็สิว่าได้ก็สิมุมกันกลับเลย ยังจับยังจะหลายครับรุ่นน้อยหรือไง บ่ได้หน่อยๆเด้ครับ จับเอาข้าวเดียว ทั้งหุ่นยังหลายครับ นี่ผมเอาใบใหม่ใบพวก ผักแบบนี้นะครับ มาใส่ มันก็สิบ่กินกันเนาะมันก็ลี่ได้ นี่แหละครับก็ ลองจับให้เบิ่งคร่าวๆเนาะตอนเว้นเนาะ เราก็ค่อยมา คัดเอาใหม่อีกเดี๋ยวสิพาไปปล่อยครับนี่ครับ รุ่นใหญ่ครับ นี่ ตัวนี้ก็สิรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งถ้าเราแยกออกไปก็สิเป็นรุ่น3เพราะว่าก็สิมีรุ่น1รุ่น2รุ่น3ครับ มันสิเป็น4รุ่น5รุ่นพุ่นเด้ครับเราแยกออกเรื่อยๆเนาะม่วนน้อยเราก็จังปล่อยไปนี่หนีเลยบ่ะ นี่แหละครับผมจะพาไปปล่อยเนาะ ผมก็แยกมาจากหันบ่อนั่นเนาะบ่อที่3ก็สิเอามาลงบ่อนี่เนาะ ผมเฮ็ดบ่อใหม่เพราะว่าผม มันต้องเฮ็ดอีกบ่อนึงเนาะก็สั่นบ่ได้ตัวนี้เขาเป็นรุ่นที่3เอาขัดมาครับก็มาปล่อย รุ่นที่3ปล่อยไว้เพิ่นก็สิใหญ่ซ้ำกันครับเป็นรุ่นไผรุ่นมันเลย เพราะว่าถ้าคัดอีก บ่อนั่นครับนั่น บ่อข้างกันนะเนาะ แต่สิพามาคัดกลางคืนครับบ่อนี่ก็ยังหลายครับ แต่ว่าบ่อนี่ผมสิเอาไว้ตอนกลางคืนผมสิมาคัดเนาะ เอา กะซ้ำนี่ก็นะครับเนาะก็คอยพ้อกับบ่าวน้องใหม่ อย่าลืมกด ช่องกบปลาพารวยนี่นะครับเด้อกดติดตามบ่าวน้องแน่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อหวัดดีครับผม